สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ มาร่วมยินดีกับว่าที่ศาสตราจารย์สาขาวิชากฎหมายมหาชนนะครับ ซึ่งที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยมีมติอนุมัติให้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และในช่วงนี้อยู่ระหว่างการเสนอเรื่องเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งต่อไปนั่นเองนะครับ จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภาวณีย์ อมรจิตสุวรรณนะครับ อยู่กับผมตรงนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ขออนุญาตมาที่
ค่ะ
ห้องพักนะครับ มาพูดคุยแล้วก็มาร่วมยินดีในโอกาสที่ได้
ค่ะ ค่ะ
รับตำแหน่งนะครับ เป็นว่าที่ศาสตราจารย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นคงพูดถึงความรู้สึกหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่มีวันนี้นะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ทุ่มเทให้กับงานด้านวิชาการนะคะ
อืม
ทำหนังสือนะคะ เขียนหนังสือ เขียนงานวิจัยนะคะ พวกนี้นะคะ แล้วก็พัฒนาการเรียนการสอนของเรา
ครับ
แล้วมันก็ตกผลึกนะคะ ตกผลึกทางความคิดนะคะ ทำให้รู้ว่า อ๋อ นี่มันคือตัวตนของเรานะคะ
ครับ
ก็มันถ่ายทอดผ่านหนังสือที่เราได้ทำขึ้นมานะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคงมาพูดถึงรายรายละเอียดต่างๆนะครับ อาจารย์นี่เป็นคนพื้นเพที่ไหนครับ ภูมิลำเนา
อ๋อ คนม่วงสามสิบค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ม่วง อ๋ออุบลราชธานีนะครับ
ค่ะค่ะ
รับราชการที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมานานแค่ไหนแล้วครับ
ค่ะ ก็วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
อืม
เอ่อ ก็อีก อีก สิบเอ็ด วันก็ครบ ยี่สิบ ปีเต็มนะคะ เอ่อ
ครับ
ก็เนี่ยเกือบเข้า
ครับแล้ว
ยี่สิบ ปีละค่ะ ยี่สิบ ปี
อ๋อก็จะครบในส่วนของ ยี่สิบ ปีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
การศึกษาแล้วครับ อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็จบ จบปริญญาตรีนะคะ นิติศาสตร์บัณฑิตนะคะ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จบปริญญาโทนะคะ
ครับ
เอ่อ สาขากฎหมายมหาชนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ทำวิทยานิพนธ์เรื่องสัญญาสัมปทานนะคะ
ครับ
เอ่อ จบปริญญาเอกนะคะ ได้ทุนนะคะ โครงการพัฒนาอาจารย์นะคะ ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะ ใน ในช่วงนั้นยัง ยังขึ้น เอ่อ เป็นทบวงมหาวิทยาลัยอยู่นะยัง
อืม
ยังไม่ ยังขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการเนาะ ยังไม่ได้แยกออกมาเป็น เอ่อ กระทรวงการอุดมศึกษาเหมือนปัจจุบันนะ
ครับ
ก็ตรงนั้นก็เรียนปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเหมือนกันนะคะ ก็ ทำดุษฎีนิพนธ์นะคะเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายมหาชนค่ะ
เรื่องของการเรียนการสอนนะครับ อาจารย์ดูแลในส่วนไหนบ้าง
ค่ะก็วิชาหลักนะวิชาบังคับก็คือวิชากฎหมายมหาชนเบื้องต้นนะ
อืม
ส่วนวิชาชีพแต่ก่อนนั้นก็จะมีวิชานิติปรัชญาด้วยนะคะตอนนี้ ทางคณบดีคนเก่านะคะก็เอาไปให้อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต่อมาก็ได้รับผิดชอบในวิชาหลักหลักกฎหมายการคลังสาธารณะนะ
ค่ะ
แต่ในตอนนี้ก็เอาให้อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะก็จะเหลือวิชากฎหมายมหาชนเบื้องต้นนะซึ่งเป็นตัวตนนะในการทำตรงนี้ แล้วก็จะมีวิชาชีพเลือกนะคะก็คือ หลักกฎหมายเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองนะคะและการพัสดุนะคะแล้วก็วิชากฎหมายมหาชนทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็
อืม
มีตอนนี้ก็จะมีเสริมเข้ามาก็คือกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็มีเทอมนี้เขาให้มาสอนวิชาว่าความนะคะร่วมกับอาจารย์ประดิษฐ์
โอ
แป้นทอง
้
<laughs> เขาบอกเคยเป็นทนายความมาก่อน
ว่าความ อ่าฮะ
ก็เลยให้มาสอนวิชาว่าความด้วยอย่างเงี้ย
วิชาว่าความนี้ที่เป็นมีศาลจำลองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในส่วนอาจารย์ก็จะรับผิดชอบในการสอนภาคทฤษฎี
อ่าฮะค่ะ
อาจารย์ประดิษฐ์ก็จะรับผิดชอบฝึกเด็กในส่วนของศาลจำลองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งวิชานี้มันก็ไม่ยากเพราะว่าเราเคยเป็นทนายความมาก่อน
อืม
นะเราก็สอนได้สบายๆอยู่แล้วไม่ไม่มีปัญหาเดิมจริงๆอาจารย์เคยเคยรับราชการตำรวจนะ
อ่ะ อ๋อ ตำรวจ
ตำรวจหญิงเป็นรุ่นแรกนะ และเป็นคนแรกของม่วงสามสิบนะน่าจะ
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็ดังนะแต่ตั้งแต่ปีสาม สาม สามหนึ่งนะสามศูนย์สามหนึ่งอ่ะตั้งแต่
ครับ
ปีพศนั้นเลยรุ่นใหม่ยังไม่เกิดเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
อ่า ครับ
ก็ ตอนนั้นทำงานอายุไม่ยี่สิบปีอายุยี่สิบ
ครับ เป็นตำรวจหญิงเลย
สอบ เป็นตำรวจหญิงก็คุณยายแม่พาไปสอบที่โคราช ก็เป็นสอบพลตำรวจก็ลดเกรดของตัวเองลง
อืม
แล้วสอบได้ที่สี่นะของประเทศไทยเนาะ
อ๋อแต่ก่อนเป็นบัญชีระดับประเทศเลย
คน อ่ะเขาเขาสอบพร้อมกันน่ะ
อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าเราไปสมัครที่จหอไปสมัครที่จหอเขาจะมีฝั่ง
ครับ
ภาคตะวันออกเขาก็จะสมัครที่ชลบุรีอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าบัญชีรวมที่สอบสายเนี้ยนะมันก็จะ
อืม
ประมาณ แปดหมื่น กว่าคนเนาะทั่วประเทศ
โอ้โห ได้ลำดับที่สี่
ในลำดับที่สี่ของประเทศแต่ว่าเป็นคนคนที่หนึ่งของโคราชนะของ
อ่า
ของโคราชของจห
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์บอกเมื่อกี้อาวุธมมไหนนะสวัสดิ์
มมสาม
มสาม ตอนนั้นเรียนมัธยมมัธยมที่ไหนครับ
เรียนโรงเรียนนารีค่ะ
นารีนุกูล
นารีนุกูล
แต่ว่าทำงานในส่วนรับรับรับราชการตำรวจกี่ปีครับ ถึงมาเปลี่ยน
เออน่าจะหกปี
หกปี
ก็น่าจะติดสิบตำรวจตรีมั้งตอนนั้นน่ะสิบตำรวจตรีหญิงแต่
อือฮึ ครับ
แต่ว่าความมุ่งหมายเราเราบอกว่าเฮ้ยเรามาเรียนนิติศาสตร์เราตั้งใจอยากจะสอบ ผู้พิพากษาอยากจะเป็นผู้พิพากษามากกว่าอยากเป็นศาล
อ่า
ก็เลยมานั่งดูว่าตอนนั้นน่ะผู้หญิงอ่ะ พนักงานสอบสวนหญิงไม่มีนะในรุ่นนั้นน่ะตั้งแต่ปี
ค่ะ
ปีสามสี่สามห้าเนี่ยยังไม่มีนะเขาเพิ่งมามีพนักงานสอบสวนหญิงเนาะ
ค่ะ
ปลัดหญิงอะไรก็ไม่มีนะ <laughs> แต่ก่อน
อ่า
ก็เลย มีเส้นทางเดียวที่จะสอบได้ก็คือต้องมาเป็นทนายความ เป็นทนายความก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเป็นจนทุกวันนี้ก็เบนมาเป็นอาจารย์ยังไม่ได้สอบศาลอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
นั้นเส้นทางของสายวิชาการ การนำวิชาชีพทนายความมาสอนประสบการณ์ต่างๆก็ สบายอยู่แล้ว นะครับ
ก็มันก็มันก็หมกมุ่นอยู่ในเรื่องพวกนี้มันอยู่กับเรื่องพวกนี้ตลอด
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไม่ค่อยชอบเที่ยวอะไร
ค่ะ
นอกจากไปวัด
แล้วก็ส่วนหนึ่งเรามีหน้าที่ในเรื่องของการสอนในเรื่องของงานวิจัยงานวิชาการหนังสือตำรานี้ยังไงแบ่งเวลายังไงอาจารย์
อืม อันนี้นะช่วงปิดเทอมเนี่ย ก่อนนั้นจะไม่สอนซัมเมอร์เลยนะก็จะ
ค่ะ
อาศัยช่วงปิดเทอมมาเขียนหนังสือ มาเขียนหนังสือมาทบทวนถ้าเทอมไหนเนี่ยนะคะเราสอนน้อย เทอมหนึ่งเนี่ยจะสอนน้อยก็จะแบ่งเวลาเขียนหนังสือนะคะเขียนหนังสือด้วยก็พัฒนาไปถ้าเทอมสองสอนเยอะอ่าก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้เขียนหนังสือจะอาศัยช่วงปิดเทอม
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ หนังสือตำราที่อาจารย์เขียนนี้ก็คือตั้งแต่ เอ่อ อ่า สำเร็จการศึกษามานะครับ แล้วก็ตั้งแต่ช่วง
ใช่
ช่วงสอนอยู่ที่มอวน
ช่วงสอนมบน
ทำทำผอสอนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรหนังสือหรือว่ารอสอหรือว่าในแต่ละห้วงวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อ๋อทำผอสอเนี่ยก็กฎหมายมหาชน
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นหนังสือชื่อหลักกฎหมายมหาชน
ค่ะ
ก็แล้วก็จะมีกฎหมายมหาชน ทางเศรษฐกิจที่ขอผอสอนะคะ
อืม
ก็ทำด้านนี้พอรอสอนะคะก็ มาขอรอสอก็หนังสือนิติปัญญากับเรื่องอะไรสักอย่างแต่มันอยู่ในศาสตร์นี้ค่ะ
แต่ก็เป็นกฎหมายมหาชนเหมือนกัน
ด้านแท่งนี้มาตลอดนะคะ
อ่าฮะค่ะ
รอสอก็ด้านนี้มา
แล้วด้านสอล่ะครับ
สอก็เหมือนกันก็มาทำ
มีตัวอย่างเอกสารหนังสือไหมครับ
ค่ะ เนี่ย
นี่เลย
หลักหลักกฎหมายเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองแล้วก็การพัสดุนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ อันนี้สามเล่มนี้ขอขอศาสตราจารย์นะ
อ่าฮะ ค่ะ
หลักกฎหมายมหาชนเพื่อพลเมืองอันนี้มติเสียงข้างมากเลยอันนี้อันนี้ไม่ได้แก้เลยนะคะ
อืม ไม่ได้แก้เลย
ไม่ได้แก้เลย
โอ้โห
อันนี้ หลักกฎหมายมหาชนทางเศรษฐศาสตร์การค้าปลีกและการคลังสาธารณะ
ค่ะ
อันนี้ก็พวกกฎหมายเกี่ยวกับการคลังนะคะ จากการที่ว่าเราสอนนะทุกคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเราสอนเรื่องการเมืองเราจะต้องไป ไปสร้างมวลชนเพื่อที่จะไปกดดันให้มันมีม็อบมีอะไรๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
การใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะคะโดยเฉพาะการใช้อำนาจมหาชนเนี่ย
อืม
มันเป็นอำนาจอภิสิทธิ์ของฝ่ายปกครอง
ค่ะ
ที่เรามอบให้กับรัฐแล้ว ประชาชนมอบให้กับรัฐแล้ว รัฐก็มาทำหน้าที่แทนเรา แล้วหลังจากที่รัฐมาทำหน้าที่แทนเรา เราจะบอกว่าเอ้ยทำไมรัฐไม่ทำอย่างง้นงี้งี้งี้ อันนั้นก็เป็นเพราะว่า
อืม
เขา เราจะต้องไปตรวจสอบการทำงานของเขานะ ว่าทำไมเขาไม่ทำ
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าก่อนที่เขาจะหาเสียงน่ะ เขาก็จะมีการหาเสียงว่านโยบายของเขาเป็นยังไงงี้งี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เมื่อเขาเข้ามาเขาต้องทำตามนโยบายของเขา ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ มันก็คือการจัดทำบริการสาธารณะใช่ไหม เพื่อประชาชน ส่วนประชาชนบางส่วนจะถูกใจไม่ถูกใจมันมีข้างอยู่แล้ว
ค่ะ
ประชาชนมันมีข้างอยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้เขาสับสนเกี่ยวกับอำนาจรัฐนะ ประชาชนเนี่ย เราก็เลยมองว่า
อืม
จริงๆกฎหมายมหาชนอย่างเดียวมันไม่ใช่นะ มันต้องเพื่อพลเมือง พลเมืองจะต้องรู้เข้าใจตัวเอง
ค่ะ
แล้วมามองว่าเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย อ่า ฉันเป็นประชาธิปไตยนะ
อืม
มันต้องมีความเสมอภาคนะ เสียงหนึ่งเสียงเท่ากันนะ เธอต้องทำให้ฉันเท่ากัน จริงๆมันไม่ใช่นะ เสียงหนึ่งเสียงเท่ากันเนี่ยนะ มันเสียงหนึ่งเสียงที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เสียงในการเลือกตั้ง
ค่ะ
ใช่ไหม สสเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น เลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยมันหนึ่งเสียงเท่ากัน เสียงหนึ่งเสียงในการได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล เราไปโรงพยาบาลคนจนคนเป็นคนรวยมีฐานะมีเงินมากก็เข้าโรงพยาบาลใช้สิทธิ์สามสิบบาทไหมใช้สิทธิ์บัตรทองเหมือนกันหมดใช่ไหมคะนี่นี่คือสิทธิ์ที่เท่ากัน
ค่ะ อืม
สามารถที่จะ ขับรถบนถนน บนทางหลวงได้ไหมได้เขาไม่ปิดกั้นเขาไม่ห้าม นี่คือหลักความเสมอภาค
ค่ะ
ใช่ไหม จุดนี้แหละที่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจมักจะร้องสิทธิความเท่าเทียม แต่จริงๆเนี่ยไอ้ความเท่าเทียมมันคือความเท่าเทียมตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดและไม่ผิดกฎหมายแต่มันไม่ใช่ไปเรียกร้องทุกอย่างเป็นของตัวเอง
ค่ะ อืม
นั่นมันอาจจะเป็นเผด็จการเสียงข้างมากใช่ไหมคะและที่สำคัญเราอยากจะให้ทุกคนเหมือนกันหมดเอ๊ะมันไม่ใช่ละมันจะใช่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยจริงหรือ
อืม
อย่างอาจารย์เนี่ย สอนหนังสือมีหน้าที่เป็นอาจารย์ใช่ไหมแน่นอนลูกศิษย์ เขาก็มีหน้าที่เป็นลูกศิษย์ใช่ไหมเป็นนักศึกษา
ค่ะ
ถ้าเราถามความเท่าเทียมมันก็ไม่มีความเท่าเทียมอยู่แล้ว
อืม
เพราะเขามีสถานะเป็นนักศึกษาใช่ไหมเรามีท่านหน้าที่เป็นอาจารย์เราก็ต้องมีเอกสิทธิ์ของความเป็นอาจารย์เราก็ต้องสอนเขา
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็อาศัยอำนาจที่รัฐเนี่ยมอบให้เรามหาวิทยาลัยมอบให้เราเนี่ยทำหน้าที่สอนเนี่ย
อืม
เราก็สามารถจะสั่งการเฮ้ยเธอต้องเข้ามาเรียนนะถ้าเธอไม่เข้าเรียนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์ก็ตัดสิทธิ์สอบเธอนะเธอก็หมดสิทธิ์สอบนะ
อืม ค่ะ
เวลาเธอมาเข้าสอบนะเธอต้องแต่งกายนะสุภาพนะให้เรียบร้อยตามระเบียบของมหาวิทยาลัยนะถ้าหากว่าเธอแต่งกายไม่เรียบร้อยใส่รองเท้าแตะใส่ชุดกีฬาเข้ามาสอบ
อืม ค่ะ
กรรมการสอบก็ไม่ให้เธอเข้าสอบอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่ก็คือ สิทธิที่มันเป็นไปตามที่กฎหมายเขาบัญญัติ
อ๋อ
ว่าอาจารย์มีหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าทุกวันนี้เห็นคนที่จับต้นชนปลายไม่
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าจะเข้าใจบริบทนี้เท่าไหร่คิดว่าเท่าเทียมมันเท่าเทียมกันไปหมด
อืม
แต่จริงๆมัน มันคือการทำหน้าที่ที่แตกต่างกันมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันคือการทำหน้าที่ที่แตกต่างกันหน้าที่ของคนตัดสินคดีตุลาการหรือศาลเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยเขามีหน้าที่เขาก็ตัดสินคดีเขาก็ถ้าหากว่าทนายใช่ไหมไม่สุภาพในห้องเขาก็สามารถที่จะบอกทนายได้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าควรที่จะทำตัวยังไงจะได้ไม่ละเมิดอำนาจศาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราจะไปเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างหัวหน้าผู้บังคับบัญชาเขาก็มีหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาเราใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็มีหน้าที่สั่งการเราใช่ไหมส่วนการสั่งการของเขา
ค่ะ อืม อ่า
จะมีธรรมาภิบาลหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งมันคนละเรื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าคนเข้าใจหน้าที่ของแต่ละตัวเองเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งหน้าที่นี้นะ เอาจริงๆหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านก็พูดไว้อยู่นะว่า ถ้าคนทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยมันก็คือการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อพุทธทาสบอก การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องไปนั่งเข้าวัดเดินจงกรมนั่งสมาธินะเราทำหน้าที่ของเรา ด้วยความสุจริตโปร่งใสเห็นไหมเราสามารถที่จะทำโดยที่ว่ามันไม่เกิด
อืม
ปัญหาไม่ผิดกฎหมายไม่อะไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติธรรมของเรา
ค่ะ
อาจารย์คิดอย่างนั้นไง ก็เลย อยู่ได้เรื่อยๆ ก็เนี่ยค่ะกำลังใจก็คือหมายว่า เช้ามาใช่ไหมคะจากจากที่บ้านนะ
อ่ะ
จนอายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะ
ครับ
ก็ไหว้พ่อ
โอ้นี่ไม่ได้ถามนะว่าอายุเท่าไหร่
ใช่
บอกเองเลย
บอกเองบอกเองเลยเพราะว่าอีกสามปีอีกหนึ่งเดือนจะเกษียณละ
อ่าฮะ ครับ
ก็ อยู่ที่บ้านเนี่ย คุณตาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยยังมีชีวิตใช่ไหมแล้วก็จะไหว้ท่าน
ก็คือที่ม่วงสามสิบ
ที่ม่วงสามสิบเที่ยวเอานะทุกวัน
ครับ เที่ยว
เที่ยวไปกลับ
เดินทางไปกลับ
ไปกลับ
ทุกวันตั้งแต่ปีไหนครับ
ทุกวัน ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนั่นแหละ
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเลย โอ้โห
ค่ะตั้งแต่ปีสี่เจ็ดก่อนนั้นก็ก็จะหย่อนลูกนะไว้ที่โรงเรียนอนุบาลอุบล
ครับ
แต่เขาเรียนปหนึ่งอ่ะอ่า
อืม
นะลูกเขาเรียนโรงเรียนอนุบาลอีกคนนึงเรียนอาเวแล้วก็ไปหย่อนแต่ละที่แล้วก็เข้ามออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ค่ะก็ทำอย่างนี้มาค่าน้ำมันรถก็น่าจะหมดกับค่านั่นแหละค่าเงินเดือนนั้นน่าจะหมดค่าน้ำมันรถ ก็จะไหว้พ่ออ่ะกลับมาไหว้พ่อแล้วก็เข้ามาในห้องนี้ก็ไหว้พระ <laughs> แล้วขากลับแล้วก็ไหว้พระแล้วกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไหนเราไม่สบายใจก็จะเดินเดินจงกรมเนี่ยในห้องนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยฝึกมันไป คือไม่มีอะไรทำได้บางบางทีมันเกินวิสัยเนาะที่เราจะ
ค่ะ
คาดการณ์ที่เราจะควบคุมมัน แล้วก็เราก็ดับที่ตัวเองนี่แหละ
อืม อา
ให้มัน
อุ๊ย แสดงว่าไม่ธรรมดาที่สามารถปฏิบัติแบบนี้ได้ หรือว่าทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้ว
ทุกคนสามารถทำได้ถ้าตั้งใจ
อืม
อย่างของอาจารย์มันทำมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มัน มันมีปัญหาจนบางครั้งเราก็รับไม่ได้เนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้เนาะ พอถึงตอนนี้ก็บอก
อืม
อืม ก็ช่างหัวมัน อะไรมันจะเกิดก็ช่างมัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยวางมันไป เพราะมันไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ในสถานการณ์
อืม
ที่มันเกินในความควบคุม
ในส่วนของอาจารย์ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิจัยนะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ อ่า มีแนวทางหรือว่ามีข้อปฏิบัติยังไงบ้างในช่วงท้ายครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ อาจารย์รุ่นน้องๆนะคะ หรือว่าคนที่ รุ่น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 เดียวกันกับตัวเองก็ถ้าอายุขนาดนี้ถ้ามาทำมันก็คงไม่ทันนะเนาะ เราก็ต้องบอกว่าฝากรุ่นน้องๆนะคะ ที่เขายังไม่ได้ทำให้เขาพัฒนานะ พัฒนาเอกสารนะคะ การสอนของเรานี่แหละ พัฒนามันขึ้นมานะคะ ให้มันลึกขึ้นมา แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างมันเป็นหนังสือสร้างมันเป็นตำราก็ได้อะ
อืม
ตำราก็ได้ แล้วค่อยให้มาเป็นหนังสือก็ได้อะไรอย่างเงี้ย พยายามทำ เราทำทุกวันทุกวันทุกวัน นะ แล้วเราอย่า
ค่ะ
อย่าวางมัน อย่าทิ้งมันเพราะถ้าเมื่อไหร่เราทิ้งมันปุ๊บ
อืม
มันมาจูนมันไม่ติด เราต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็ทำมาตลอดเวลา ยี่สิบ ปี
อืม
<laughs> ต้องบอกว่า ยี่สิบ ปีนะ ต้องใช้เวลา เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ใช่คนโสดเนาะ ที่เราจะต้องเดินไวอะ
ค่ะ
เรามีลูกอะ ลูกเราก็เรียนหนังสือ ตั้งแต่ลูกเราเรียนเด็กๆอะ
อืม
เราก็ส่งลูกทำเมื่อมีเวลาเราก็ว่าง จนกระทั่งลูกชายคนโตก็จบไปทำงานแล้ว จบ
โอ้โฮ
วิศวะ
ค่ะ
ก็อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วตอนนี้ก็ทำงานได้สองปีแล้ว สองปีสามปี
ค่ะ
ส่วนลูกสาวก็ปีสี่ละอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อืม
มันก็เราก็พ่วงมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มัน มันก็เลย มันอาจจะช้ากว่าคนอื่น แต่ก็ดีกว่าไม่ ไม่มีความสำเร็จเนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าถึงจะช้ากว่าดีกว่าไม่สำเร็จอ่ะ ก็คิดแค่เนี้ย
ค่ะ
อย่างน้อยก็ยัง เออ ได้ก่อนเกษียณยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ทราบเรื่องราวนะครับ ข้อมูลสิ่งดีๆนะครับ รวมถึงเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ต้องขอขอบคุณในส่วนของว่าที่ศาสตราจารย์สาขาวิชากฎหมายมหาชนนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภาวณีอมรจิตสุวรรณนะครับ ที่มาพูดคุยในรายการกับเราหากว่าท่านได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับ จะขออนุญาตมาพูดคุยแล้วก็ร่วมยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ